อ๋อลูกจะไปไหนคะเนี่ย
แล้วจะไปขึ้นบันได
โอเค ไป Harborland ปะคะ
ไม่ไปหาไปแรม
อ้าว
เดี๋ยวไปขึ้นบันได
โอเคค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกระเตงทัวร์ครับ รายการที่เมื่อคุณได้ดูแล้วต้องร้องว่าเฮ้ยแบบเนี้ยครอบครัวเราก็เที่ยวได้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สี่ ของเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ที่นี่เป็นที่ตั้งของ Harborland ที่มีขนาดใหญ่มากครับ โดยมีพื้นที่รวมกว่าหมื่นตารางเมตรเลยนะครับ เป็นสาขาที่ หก ของกรุงเทพ และขึ้นชื่อว่าเป็นสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวครับ ว่าแต่ที่นี่จะสร้างความสนุกให้น้องลูกจุ๊บได้ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
อุ๊ยใหญ่จังเลยเนาะป้าต้องเหนื่อยแน่ๆเลย เอาลูกมาตัดกำลังที่นี่โอเคเลยอะเออเราเข้ามานะครับ จากชั้นสี่นะครับ เราขึ้นบันไดเลื่อนเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเป็นจุดซื้อบัตรนะครับ นี่นะครับ
ใช่ใช่
พอเข้ามานะครับ ก็เซ็นชื่อนะครับ ผู้ปกครองเซ็นไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นราคา เดี๋ยวนะครับ แล้วก็แนะนำใครมีรองเท้าถุงเท้ากันลื่นนะครับก็เอามาเลยนะครับถ้าไม่มีที่นี่เขาก็มีจำหน่ายนะครับผมพอเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะลงบันไดเลื่อนนะครับ
เรียไปลำบันได จะให้ลำบันไดจะให้ลำ
ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเข้าไปเล่น Let's go อ่าต่อไปป๊าป๊าใส่ด้วย
เรียไปลำบันได ป๊าป๊าใส่
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณล็อกเกอร์นะครับ ใครมีข้าวของก็มาฝากตรงนี้ไว้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้คุณแม่น้องลูกจุ๊บก็เก็บของเข้าที่ล็อกเกอร์เรียบร้อยแล้ว อ่า ก่อนเข้าก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ไปลุยกันเลย น้องลูกจุ๊บไปเลย เข้ามาก็จะเจอนะครับโซนอาหารเครื่องดื่มของกินเล่นนะครับ ถ้าเหนื่อยก็มาพักตรงนี้ได้นะครับผมที่กว้างสบายนะครับ มีมาตรการทำความสะอาดนะครับ โอเค พร้อมแล้วล้างมือกันเลยนะครับ เอาเลยลูกเต็มที่ <laughs> อ่า basic basic ไปก่อนนะครับ ขึ้นไปได้เลย โอ้จะรอดไหมนะ จะรอดไหมนะลุ้นกันลุ้นกัน เฮ้ยไปริ้วเลยอะธรรมดาซะที่ไหนคะเธอ โอ้ไปริ้วเลยนะครับ ไปต่อขั้นที่สองแล้วลูกจุ๊บไปขั้นที่สองโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยครับ รอดชัวร์โอ้ไม่มีความกลัวเลยฮะ กลัวที่ไหน ลูกจะสไลด์ลูกต้องเก็บแขนด้วยนะคะ กอดอกนะคะ
Daddy, Daddy, Daddy.
ตอนนี้น้องลูกจุ๊บก็เดินข้ามสะพานมาด้วยตัวเองนะครับ เห็นคุณพ่อเดินมา ก็ใช้ได้นะครับ สูงไหม สูงอยู่นะ ถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวเลย เก่งมากค่ะ คนเก่ง ไป เดี๋ยวไปเล่นสะพาน โอ้ กระโดด คืนนี้หลับสบายแน่ลูกจ๋า เชิญข้ามสะพานไหมคะ นี่ไงสะพานลูก ตอนนี้คุณแม่คุณลูกก็นั่งเล่นโดนัทแม่ตกเรียบร้อยแล้ว เอ้ย โดนลูกผลักร่วงนะครับ เอาต่อไปตาลูกจุ๊บแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ ลูกจุ๊บจะรอดไหม เอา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 แล้วโอ้ย โอ้นางชอบอันนี้แฮะ เบาๆเหมาะกับนางนะครับ เส้นทางใหม่นะครับ นางกำลังผจญภัยไปต่อแล้ว ที่นี่กว้างมากนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ที่ผมพามาเล่นเดินกันมาพักใหญ่ก็ยังไม่รอบเลย มีหลายโซน ตรงนี้ลื่นๆลื่นๆหน่อย อันนี้จุดโหนเล่นนะครับ อยู่ระหว่างทางเดิน อันนี้นะเป็นหนึ่งเครื่องเล่นที่ดูด้วยตารู้สึกว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสไลด์เกลียวนะครับ สูงมากนะครับ หลายชั้นเลยนะครับ ก่อนจะถึงชั้นล่าง โอ้สูงอยู่ครับผม ไปบ้านบอลกันนะครับ น้องลูกจุ๊บกำลังจะไปต่อที่บ้านบอล ข้างหน้าเป็นสะพานแขวนนะครับ ไปต่อที่บ้านบอลนะครับ ชื่อว่า Big Ball Pool นะครับ ไปกันเลยนะครับ Big Ball Pool Biggest Ball โอ้ใหญ่มาก ใหญ่ประมาณฝาบ้านนะครับ กล้องเก็บไม่หมดจริงๆ แล้วก็ถึงตรงนี้นะครับ มีจุดสไลด์เป็นอุโมงค์เล็กๆนะครับ ไม่ชันมาก สามอันรวดเลย ต่อไปก็เป็นทางบันไดเขาเรียกอะไรสะพานแขวนนะครับ ค่อนข้างชันเลยนะครับ โอ้ลูกโจ๊กขี่หลังมาม้าลงไปนะครับ จะไปโซนบ้านบอลนะครับ โอ้ทุลักทุเลจะไปรอดไหมเนาะไม่รู้ในกล้องมันเห็นหรือเปล่าว่าทางมันค่อนข้างชันมากเลย คุณแม่ต้องค่อยๆสไลด์กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบกระดึบ น้องลูกจุ๊บก็กระดึบกระดึบตาม ไปรอดกันไหมนะแม่ลูก โอเคครับ ผ่านแล้วคุณแม่ ต่อไปคุณลูก กดได้ไหม อ่า daddy ช่วยไหม อ่ายิงเลย ยิงเลย ยิงเลย What อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับ ที่ใส่ลูกบอลเล่นแล้วมันจะยิงขึ้นฟ้านะครับ อันนี้ผมใส่ให้ดูนะครับ นี่นี่พุ่งขึ้นไปเลย เอาตรงนี้ค่ะ เอาเลยจำเลย
Oh no!
เอาเลยค่ะ โอ้ นอนแผ่นอนแผ่โอ้ ฟิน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 เด็ก ต่อไปเป็นรายการแข่งชุดบาส
ป้าอาป้าจะ
ทำอะไรเอ่อที่นี่เป็นโซนชูสบาสเกตบอลนะครับ น้องลูกจุ๊บชอบมากๆนะครับ เหนื่อยมาก
เยียบปะ
ทำไมถึงเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวดูอะไรเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
เยียบ เยียบใบชีโบ
โอเคลูกวัน you want shoot ไปเลยไปเลย
ให้อันนี้
โอ้โห ดูท่า แค่ท่าก็กินขาด โอ้ โอ้ อืมท่ากินขาดเลยครับ
เรียกกันได้เรียกต่อ
บันไดเลื่อนใช่ค่ะ ดูท่านาง โอ้ อันนี้คือรถจักรยานที่เขาให้เล่นกันนะครับ ก็แข็งแรงดีครับผม หามาม้าเร็ว ตามมาม้าทันแล้วเร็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 วจี้ตูดมาม้าโดนชนตูด อันนี้ก็เป็นจุดเล่นบอร์ดนะครับ น้องๆก็มาเล่นบอร์ด นี่หยิบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงหน้าทางเข้า เดี๋ยวน้องลูกจุ๊บจะมาแล้ว โอ้ลูกจุ๊บอยู่ข้างหน้านะครับ จะเล่นบอร์ดมาแล้ว มาแล้ว เย้ ว้าว โอเคค่ะ โอ้อันนี้ก็คือให้เดินตามเส้นทางนะครับ น้องลูกจุ๊บก็เดินตามนางก็จะมีท่าลงประจำตัวนะครับ โดยการถอยหลังสไลด์ลง อันนี้นะครับ มันก็จะก้องๆหน่อยลงยาก มามี
นี่
มามีไม่เห็นนะครับว่าพวกเราลงช่องอุโมงค์โหดๆ อันนี้ มามี
มามี
อ่ะลง อ่ะมันมุดได้แล้วมาโผล่ตรงนี้อ่ะไปเลยมุดเลยมุดเลย
อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย โอ้ โอ้ ซี โอ
เดอร์ที่นี่มีเยอะนะครับแบบโหดๆก็อันซ้ายสุดนะครับ แบบเลเวลปานกลางนี่แบบซิกแซกเนี่ยก็มีด้วยนะครับ แบบเกลียวก็มีตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบสามชั้นคล้ายๆสวนสยาม แบบธรรมดามีลูกบอลก็มีเยอะนะครับ สไลด์ที่นี่เยอะมากครับผม น้องจุ๊บก็จะสไลด์แล้วนะครับ ลงมาแล้ว ว้าว เก่งมากค่ะ
ให้ป๊าป๊าดัน
ลูกลงก่อน ลูกลงเลยเด็กกำลังจะลงอุโมงค์นะครับโอ้ลงสไลด์ด้วยตัวเอง กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย มามามาป้าพาลง ป้าพาลงอ่ะลงก่อน เร็วกอดกอดอก กอดอกกอดอก โอ้ ลงเร็วกว่ารอบแรกเยอะเลย ก็สนุกดีนะครับ Harborland ที่นี่ใหญ่นะครับ เด็กไม่เหนื่อยแต่พ่อแม่เหนื่อยมากหมดแรงแล้วนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ เด็กก็ยังวิ่งเล่นเต็มที่อยู่นะครับยังไงก็แนะนำนะครับปิดเทอมนี้ถ้ายังไม่มีที่ให้ลูกเล่นนะครับ ก็แนะนำที่นี่เลย โอ้ลูกจะลงอันนี้แล้วนะครับ เด็กจะลงแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม เอาลง อ่ะลงเลยลงเลย ลงเลย ลงเลยเอาขาลงเอาขาลง ก็คลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ <laughs> เย้ goodbye โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ